สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เยก็ อ่าอยากทำให้มันเสร็จๆนะครับกับกรัมเกรซนะฮะก็จะเป็น อีกหนึ่ง deck ที่ที่ได้ของมาในงานแข่งงานสำโรงเนาะก็จะเป็นโปรซื้อของนั่นแหละนะครับก็จะคู่กับตัวรองที่เป็นโปรซื้อของ สองร้อย เหมือนกันก็กรัมเกรซทำไมถึงทำไมคุณพ่อถึงชอบพูดถึงมันค่อนข้างบ่อยอันนี้จริงๆถ้า ถ้าถ้ารู้จักกันเนาะน่าจะรู้ว่าคุณพ่อพูดถึงมันบ่อยเพราะว่า unit มันอะไม่ได้ skill นะ unit มันอะมันมีความแสงกาดมันมีความแบบมังกรศักดิ์สิทธิ์ถือดาบ อะไรพวกนี้นะคือแบบถูกจริตมากๆนะกับกับรูปนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างชอบเป็นติ่งเลยตั้งแต่เล่นในเกมแล้วก็เป็น สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะอันนี้จะเป็น unit เป็น deck ของนางเอกในเกมภาค เดียเด หนึ่งนะฮะก็ ไป จะบอกว่าไปกดไม่ได้มันก็ช้าไปแล้วเนาะก็ตอนนี้การ์ดไทยก็ออกแล้วก็ไปหาการ์ดไทยมาเล่นได้ซึ่ง ปัญหาหลักของมันในตอนนี้คืออะไร คือ ถ้าตามเวลาจริงทั้งฟาร์มนิวที่เราทำไปแล้วเมื่อวันซืนเนาะแล้วก็กรัมเกรซมันจะ ออกหลัง บี ที ห้า ก่อนช่วง บี ที หก หรืออาจจะ ที ดี พวก ที ดี สามกล่องของภาควิลเดรสออกก็จะออกอยู่ช่วงนั้นเพราะฉะนั้น ไอ deck เนี่ย ทุกคนที่มันที่มันออกมาปุ๊บทุกคนแต่อ้อนแต่อ่อนของมันอะโครงปัจจุบันโครงที่เขาเล่นกันคือใส่เบนีเบียกับเคใส่เมเบิล ซึ่งตอนเนี้ยของไทยอะเมเปิลกับเบนีเบียกับเคยังไม่มาเพราะฉะนั้น มันเลยเล่นได้แค่นี้นะฮะก็จะใส่ของอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับไอ้พวกแก๊งนั้นเลยมา ใน deck แทนนั่นเองนะครับก็มาดูกันเลยละกันนะฮะ ไล่ๆคุณพ่อใช้ไล่ๆของ Blaster Dark เนาะก็จะใส่เป็น ฟูลบาล ใส่เป็น Blaster Javelin นะฮะ ก็เมื่อถูก Blaster Dark ไล่ทับ เปิด top deck call การ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear ในสภาพนอนเนาะแล้วก็เอามาซักกับ Blaster Dark นะฮะ Blaster Dark บอกว่าเมื่อลงช่อง van หรือช่อง rear counter blast หนึ่งกิน rear หนึ่งใบ ยิงคู่แข่งหนึ่งใบแล้วก็บวกหนึ่ง drive นะฮะต่อให้ยิงได้ยิงไม่ได้ก็บวกหนึ่ง drive อยู่ดีแล้วก็สุดท้ายจะเป็นกรัมเกรซนะฮะก็มันชื่อว่ามังกรอัศวินดาบศักดิ์สิทธิ์กรัมเกรซเนาะอ่าหนึ่งหมื่นสามพันมี Persona Ride skill นะฮะ Continue Vanguard ผลของการ Persona Persona Ride จะให้พลังหมื่นแถวหลังเท่ากับว่า Persona Ride ปุ๊บแถวหน้าบวกหมื่นแถวหลังบวกหมื่นด้วยนั่นเองอีก skill หนึ่ง Active Vanguard once per turn นะครับ blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วก่อนหนึ่งใบแล้วก็เลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear แถวหลัง กลางก็คือ call ลงช่องตูด van นั่นเอง และอยู่ในนั้นจะบวกพลังหนึ่งหมื่นและตีข้ามหัว van ได้นะฮะ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในช่องตูด van โจมตี เอา unit นั้นเข้า soul แล้วก็จั่วบังคับทำนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น deck ที่ตีได้แน่นอนเลย สี่ wave ถ้ากด counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งได้นั่นเองนะฮะ โอเค ก็กิมเกรสแน่นอนนะครับเป็น deck Persona Ride เนาะเพราะฉะนั้นก็ใส่กิมเกรสเข้าไปใน deck อีกสามใบเนาะเอามา Persona Ride นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างทำค่าค่าค่าทำมันค่อนข้างสูงอยู่ เพราะว่าเป็นโปรโมชั่น 500 เนาะได้คู่หนึ่งนะฮะ ถ้าคุณพ่อคิดว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะออกมาแจกทางแข่งร้านหรือทางไหนก็ทางหนึ่ง เหมือนกับหลายๆใบที่เคยเป็นโปร 500 200 มานะฮะ แล้วก็ถ้ามีกิมเกรสแล้วไม่มีไอใบเนี้ย คุณพ่อบอกได้เลยว่ามันเล่นยากมาก มากถึงขนาดไหน มากถึงขนาดว่ายากโคตรๆนะฮะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็มาทีหลังนะอันจริงๆ สมัยตอนที่กิมเกรสออก อันที่กิมเกรสมันออกกับเกมอะไอใบนี้มันยังไม่มา มันมาทีหลัง มันตามมาเป็น โปรโม ทีหลังนะฮะ ก็จะเป็นตัว sup มันเนาะ อัศวินแห่งดาบทะยาน เฟิร์สมาเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์นมาเอล เฟิร์นบาเอลหมื่นสามมีเพอร์ไลท์นะฮะ auto ในช่อง rear guard แถวหลัง เมื่อจบการต่อสู้โจมตี ถ้า Vanguard เราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ เลือก Vanguard ที่ติดกิมเกรสหนึ่งใบบวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งไดนะฮะ แล้วก็ skill ของกิมเกรสก็ทำต่อ ก็คือเอาไอ้นี่ยัด soul จั่ว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มี soul อย่างนี้เลย แล้วเราจะทำกด skill ของไอ้ตัวนี้ยังไง เพราะฉะนั้นคุณมันบอกว่าเกิดเมื่อจบการต่อสู้ทั้งคู่ ไอ้นี่ก็เมื่อจบการต่อสู้ ไอ้นี่ก็จบการต่อสู้ เพราะฉะนั้นคุณก็กด skill ของกิมเกรสก่อน เอา unit ที่จบการต่อสู้เมื่อกดเมื่อจบการต่อสู้ของตูด van เอาใบนันยัด soul จั่ว แล้วก็ skill ของไอ้เนี่ยจะเกิดจากใน soul อีกทีหนึ่งก็ soul blast หนึ่งก็ soul blast ตัวเองไป ทิ้งมือหนึ่งใบจิ้มกิมเกรสบวกหมื่นบวกบวกได้ได้นั่นฮะ ก็มันจะเป็นเหมือนกับบัสเตอร์เบลบัสเตอร์เบดลิเบเลเตอร์คอลงหมาลิเบเลเตอร์ที่เห็นบัตเตอร์เบดไงไง dam อ่ะสามารถ call ลงทับหมาได้ หมาจะไปลง drop แล้วจะไปช่วยไง dam ให้แทนก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเพราะ skill มันเมื่อจบการต่อสู้มันรอรอใช้ทั้งคู่นั่นเองนะครับ โครงในตอนนี้คุณพ่อใส่เป็นอ่าฟอร์ฟอร์ฟอร์ซัสสี่ใบไอ้สามใบนะฮะเอามาช่วย soul blast ไง dam เพราะฉะนั้น deck นี้มันเอาจริงๆมันมีตัวใช้ dam ไม่ค่อยเยอะแต่มีตัวใช้ soul ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะเอามาช่วยค่อนข้างดีบ้างเล็กน้อยแบบมี dam แล้ว dam คว่ำหมดฟอร์ซัสก็ยังพอช่วยได้บ้างอะไรบ้างแถมเอาจริงๆตอนนี้มันไม่มีเกียรติสองที่เก่งๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะมันเล่นกับเบดีวีกับเคฟถ้าเบดีวีกับเคมาปุ๊บฟอร์ซัสคุณพ่อแนะนำว่าลดลงไปเลยก็ได้เหลือหนึ่งใบสองใบนั่นเองนะฮะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ไม่มีเบนีวีกับเคก็ใส่เป็นคู่นี้ใส่เป็นไอ้นี่ไปก่อนนะครับคุณพ่อค่อนข้างชอบกับคนนี้เป็นเป็นสกริมเนาะ skill บนไม่มีใช้ skill ล่างเดียวนะฮะก็ auto rear guard เปิดให้ลงช่อง rear เปิด top deck หนึ่งใบไว้บนไว้ล่างก็ได้ถ้าไว้ล่างบวกพลัง สองพัน เนาะก็นิดหน่อยเอามาช่วยตีเล็กๆน้อยๆได้นะฮะ แล้วก็อีกสี่ใบ deck นี้เป็นหนึ่งใน deck ที่ใส่ต้นนี้ได้นะฮะ ก็จะใส่เป็น อ่า Dribbling Angel อันนี้ก็เป็น Dribbling Angel แต่เป็นคนละ art เนาะ หนึ่งหมื่นชิวห้า auto เมื่อลงช่อง rear เอาการ์ดจาก drop หนึ่งใบเข้า soul เปิด deck สามใบ เอาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับที่เอาเข้า soul เมื่อกี้ call ลงช่อง rear ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้บอร์ดฟรีง่ายๆ จะไปเปิดเป็นเพนตากริมหรือเปิดเป็นฟอร์ซัสก็ได้อะไรพวกนี้นะฮะ เกรดสองจะอยู่เท่านี้เพราะเราไปใส่ที่เกรดสามซะเยอะนั่นเองเนาะแล้วก็เกรดหนึ่งตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีอย่างที่บอกว่าไม่มีเคไม่มีเบนิเวีย คุณพ่อเลยเอาง่ายเลยแล้วกัน ยากก็มันจะเหนื่อยไป มันจะเอามาต่อกับข้างได้อาจจะมาต่อกับฟอร์ซัสเอามาต่อกับเพนตากริมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะก็ใส่เป็นอ่า boost หมื่นนั่นเองนะฮะ มาใน บี ที หนึ่งนะ ก็เมื่อ boost บวกสองพัน boost หมื่นง่ายๆนะฮะก็เอามาต่อเลน เพราะว่าอย่าบอกอย่าลืมว่าสิ่งที่ไอ้เจ้า อ่ากิมเกรสมันทำได้คืออะไร คือ persona ride และแถวหลังบวกอีกหมื่นหนึ่งด้วย ถ้าว่ามันจะกลายเป็น boost สองหมื่นบวกกับบวกกับไอ้เพนตากริมที่ตีอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองหรือสองหมื่น สองหมื่นอ่าหมื่นสองหรือสองไอ้สองหมื่นหรือสองหมื่นสองก็ตาม หรือจะต่อกับฟอร์ซัสที่ตีอยู่ที่สองหมื่นสามมันก็แรงอยู่ดีนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เท่าเคกับบีดีเวียก็ตาม ใส่สามใบเพราะคุณพ่อแอบใส่ไอ้นี่ใบหนึ่งเนาะ แอบใส่เป็น เทียสแควร์นะฮะ เมื่อเช็คเจอ auto rear guard per turn นะครับ เมื่อเช็คเจอ trigger unit blast หนึ่งคู่แข่งเอา rear หนึ่งใบไปไว้ใต้กองนะฮะ ใส่เอามาหาของเนาะเพราะว่าเราอยากได้เกรดสามตัว sup ขึ้นมือมากๆ เพราะฉะนั้นเรามาใส่เป็น Painkiller สี่ใบนะครับ ก็เมื่อ boost เสร็จ soul blast หนึ่ง retire น้องแล้วก็จั่วหนึ่งนะครับ ที่บอกนะ deck มันใช้ soul เยอะ มันมีไอแองเจิลเกรดสองมาช่วยก็จริง แต่ว่าก็นั่นแหละฟอร์ซัสจริงๆฟอร์ซัสมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอก มันไม่มีตัวดีอยู่นี้ใส่แล้ว จะใส่เป็นเคยลองเป็นออเดนแล้วนะ ออเดนมันกินบาร์อะคือถ้ากด blast ของออเดนเราถ้าถ้าเราไม่ได้ dam ไหลไปสี่ห้า dam อย่างเงี้ยสามสี่ห้า dam เราไม่ได้ใช้ skill ของของของกิมเกรสเลยแล้วถ้ามีสอง dam แล้วกด skill กิมเกรสแล้วก็กด skill ของไอออเดนไม่ได้ แล้วก็เหนื่อยเกินไปอยู่ดีนะฮะ ใส่ พี จี มีมือหนึ่งใบต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งเนาะ over คุณพ่อใส่เป็น over over เหลืองเนาะก็ จะใส่เป็น over เคได้ไหมคุณพ่อคิดว่ามันก็พอได้นะแต่ว่า deck เนี้ยมันจะมันจะเป็นตูด van ตีก่อน ยัด soul แล้วก็ van ตี van ตีปุ๊บไอ้สองข้างเนี้ยมันยังมันยังโอเคที่ ที่ได้ over เหลืองไงเพราะว่ามันสามารถเช็ค drive ได้นะฮะ ใส่จั่วสามเนาะก็ใส่จั่วไปชิวบวกหมื่นห้าเอ้ยชิวบวกห้าพันไป เพราะใส่ front มาสองใบด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ deck นี้มันมันเป็น deck van van วิ่งก่อนแล้ว มันได้โอกาสได้ front ค่อนข้างสูง ใส่ cri ใส่ cri ยัด soul เพราะอย่างที่บอกนะว่า deck มันมีการยัด soul เนาะ ใส่ cri ไปหกนะฮะ แล้วก็ heal สี่ใบที่บอกว่า heal คู่แข่งเป็นสอง cri นี่จะไม่ใส่ก็ได้นะ ใส่เป็น heal ธรรมดาหมดเลยก็ไม่เป็นไรนะฮะ อืม trigger จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค โอ้ชวบ วิธีเล่น deck นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่กริมเกรสไม่เป็น deck ที่เล่นไม่ยากเลยโคตรง่ายเลยนะฮะก็ เป็น deck เหมือนกึ่งๆ จะเป็น deck พื้นฐานได้เลยอะอ่ะ แปะ แปะจาวลีน แปะบัตเตอร์ดาร์ก skill บัตเตอร์ดาร์กครับ ก็ถ้าเราเปิดฟุกฟุกเปิดเก่งๆหน่อยเนาะควรจะเปิดเป็น Hex Hex I นี่มันก็จะเก่งมากเพราะว่า ถึงแม้จะลงมาในสภาพนอนก็ตาม skill ครับเมื่อลง มันบอกไม่ได้ลงจากมือมันลงจากไหนก็ตามเนาะก็เช็ค top เป็น cri ก็แปะ top แล้วก็บัสเตอร์ดัก counter blast หนึ่งกิน แล้วก็ตีเลยสองได ไว้บนยังไงฝั่งตรงข้ามก็ต้องกัดสุดใจป่ะ แถมเช็คสองไดด้วย แล้วก็ ride เป็นกริมเกรสเนาะ อืม skill ครับ blast หนึ่ง soul blast หนึ่งตอนนี้ soul มันอะไม่ได้ใช้เลยมันเอามาเล่นกับไอ เทวดาไม่ได้เลยก็ฉะนั้นก็กดๆไปเถอะ ก็ให้เก่งก็คือ call เป็นตัวที่สับกับมันเนาะจั่วหนึ่งแล้ว call หนึ่งใบลงช่อง rear ครับ call เป็นคู่นี้ ข้างขวา ข้างหนึ่งก็จะเป็นอ่า อืม อะไรดี อ่ะง่ายๆเลยก็เป็นฟอร์ซัสหนึ่งข้างเอาไว้เผื่อเจอคงเจอคุกก็ยังเหลือ rear ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ต่อตูดเป็นไอ้นี่ก็ได้ง่ายๆหนึ่งข้าง อีกหรือหรืออาจจะเป็นฟอร์ซัสยืนข้างนี้ข้างหนึ่งอาจจะเป็นเพนตากริมคู่กันก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่เพนตากริมก็อาจจะเป็น อืม ไอ้นี่ก็ได้เพราะว่าแบบไม่ไม่มีลมมันก็ต้องลงให้ครบๆปะอ่ะก็จะลงเป็นเพนตากริมก็ได้ อืม แล้วก็แล้วก็ไอ้นี่ตีก่อนบวกหมื่นตีจากตูดได้เป็นยี่สิบยี่สิบสามเนาะ แล้วก็ skill van ครับอ่ะ skill นี้ก่อนนะถ้ากลัวลืมก็ soul blast หนึ่ง แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ Vanguard บวกหมื่นบวก drive แล้วก็ยัด soul จั่วครับ ก็จะได้คืนคืนมาเนาะแล้วก็ van ตีสามได แล้วก็ฟอร์ซัสแล้วก็ข้างนี้เพนตากริม ก็ถ้าเป็นเพนตากริมมันข้อข้อเสียของเพนตากริมมันคืออะไรคือ ตูดมันตีก่อน แล้วมันจะ soul จั่วมันมันทำให้เพนตากริมเนี่ย เช็ค top เลสละเพราะฉะนั้นมันถึงบอกว่า มันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่หรอกเพนตากริมอะแต่ว่ามันก็ยังโอเคที่พอทำได้อาจจะเช็คแล้วไว้ล่าง เพื่อที่จะทำให้มันบวกเป็น สองพัน ก็ได้นั่นเองนะฮะ อืมอันนี้อาจจะตายไปแต่เสียบทิ้งไป อันนี้ก็ retire soul blast จั่ว อืม แล้วก็สมมติ Persona Ride ได้ Persona Ride แถวหลังก็จะได้บวกแถวได้บวกแถวหน้าหมื่นแล้วก็แถวหลังหมื่นนะครับ แล้วกด skill blast หนึ่ง soul หนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็เหมือนเดิมถ้า call ได้ก็คือ call เป็นไอ้เนี่ยตลอดกาล ไม่ต้องเปลี่ยนตัว call ไปเลยนั่นเอง แล้วก็อาจจะ call เป็น อ่า Angel Leading Angel เอาอะไรเข้าเอา Painkiller เข้า แล้วก็เปิดสามเผื่อได้ Painkiller แล้วก็ไม่ต้อง call จากมือแล้วก็ call ฟรีหนึ่งใบ แค่นี้ Persona Ride ปุ๊บ มันก็บวกหมื่นหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ไอ้นี่จอดที่สามหมื่นสาม ตีเสร็จทิ้งมือ soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ เอามันยัดจั่ว แล้วก็ van ตี สามหมื่นสามสามได้ ให้หนูแค่เนี้ย ง่ายเนาะง่ายมาก ๆ เลยนะ เป็นหนึ่ง deck เหมือนกับเป็น starter deck ได้เลยถ้าแบบมีของเขาทำเป็น starter ไอเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งใน starter เออซึ่งจริง ๆ เขาก็ทำเป็น starter นะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาก็ออกเป็น starter ให้มัน แต่ว่าเป็นเป็น ชุด special เหมือนกับ มันจะออกมาสามกล่องที่ญี่ปุ่นเนาะมันจะออกมาเป็นชุดตอนแรกไอ้การ์ดใบเนี้ย มันออกมาเป็น โปรโม ในเกมก่อน กับซื้อเกม Nintendo Switch เนาะ เดเดภาคหนึ่งแล้วก็จะได้มาเนาะแล้วก็มันจะออกมาที่หลังอีก มันจะออกมาฟาร์มนิวกล่องหนึ่งจะเป็นกล่องแบบมี storage เหมือนกับที่ทีดีไทยจะทำเพราะฉะนั้น ก็น่าลุ้นได้ว่าเขาอาจจะออกเป็นอันนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมีโปรโมมีการ์ดหลายๆใบที่เขา re มาให้ในนั้นเนาะอย่างเบนวอชเชอร์รู้สึกว่าจะมี re ปะน่าจะมีเนาะ แล้วก็เขาจะออกมาเป็นมีนะมีฟาร์มนิวกล่องหนึ่งมีกิมเกรสและอีกกล่องหนึ่งจะเป็น อ่าออฟฟิศนะฮะก็ ไม่รู้วันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันมันก็น่าสนใจนะถ้าทำถ้าทำว่าก็อาจจะซื้อเพราะว่ามันอาจจะได้กล่องได้ sleeve อะไรพวกนี้มาก็น่าจะคุ้มอยู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า ไอชุดที่แล้วอย่างบัสเตอร์เบด มาเจสภาควีเขาก็ไม่ได้ทำบล็อกเนาะเพราะว่ามันมีการ์ดใหม่แค่นิดเดียวก็ออกเป็น My Turn เอานี่อาจจะออกเป็น My Turn ที่หลังหรือ อะไรก็ตามก็ไว้รออนาคตบอกเราละกันวันนี้ ไปลองถ้าได้แล้วก็ลองจัดลองเล่นดูได้นะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับกิมเกรส อาจจะต้องถ้า ซี พี ออกคุณพ่ออาจจะไปซื้อแยกเพราะคุณพ่อบอกก่อนว่า ซี พี ศูนย์ ห้า คุณพ่อ คุณพ่อซื้อ หารกับเพื่อนคุณพ่อเอาแค่สีเหลือง เพราะฉะนั้นคุณพ่อถ้าถ้าถ้าไปหาเบนีวีกับเคได้ อาจจะอัปเดต deck นี้ให้นะฮะ ก็ไว้ติดตามชมละกันนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ